ค่ะ
ที่จังหวัดอุดรธานีเรื่องความเชื่อของพญานาคมีให้ได้ติดตามกันไปดูกันหน่อยที่นี่เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับ อ้าวคุณผู้ชมดูที่นี่นะที่วัดศรีดารามบ้านคำศรีดาตำบลนาชุมแสงอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี
ค่ะ
พาไปดูพญานาคพ่อปู่ศรีสุโธเก้าเสียนที่ถูกสร้างขึ้นเพราะว่ามีผู้ศรัทธาในองค์พ่อปู่ฝันว่ามีผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ขึ้นมาจากหนองคำศรีดามาเข้าฝันมาสร้างพญานาคให้ด้วยในลักษณะที่เลื้อยจากศาลพ่อปู่ศรีสุโธผ่านหนองน้ำขึ้นฝั่ง
อืม
ด้วยแรงศรัทธาต่อองค์พ่อปู่ศรีสุโธพ้ญานาคราชจึงสร้างแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย
โอ ยสวย สวยมาก
น้องไม่ต้องดูดิเหมือนเลื้อยอยู่บนผิวน้ำ
เลื้อยอยู่บนน้ำ
แล้วเป็นทางยาวหลายเมตรนะครับ
โอ้ ดูดูดู
เนี่ยสร้างมาเนี่ยนะครับในชื่อว่าพ่อปู่ศรีสุโธตามความเชื่อและศรัทธาเลยเป็นการสร้างพญานาคพ่อปู่ศรีสุโธในลักษณะที่เลื้อยจากศาลเก่าพ่อปู่มาขึ้นฝั่งข้างศาลาการประเรียนนั่นเองโดยก่อนจะสร้างพ่อปู่เลื้อยขึ้นจากหนองน้ำคำศรีดาเนี่ยก็จะมีเนื้อที่ตรงนี้ประมาณสักสิบหกไร่และที่แปลกนั่นคือหนองน้ำก็คือระดับน้ำในหนองน้ำเนี่ยมันจะมีตลอดนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่เคยแห้งแล้งเลยเรียกได้ว่าระดับน้ำเท่าเดิมเท่าเดิม
อา อ๋อ
เป็นสิ่งอัศจรรย์ใจที่ชาวบ้านเขาเชื่อกัน
ค่ะ
เขาบอกว่าใต้น้ำตรงเนี้ย
อืม
มันเหมือนมีน้ำผุดมาตลอดเลยนะใบตอง
ค่ะ
อืมและสำหรับการสร้างองค์พญานาคที่นี่ก็เพื่อให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวเดินทางมายังที่เกาะคำชะโนดวังนาคินที่อำเภอบ้านดุงเนี่ยก็ได้แวะมากราบไหว้ที่นี่ด้วยเพราะมัน
อืม อ๋อ
ใกล้กัน
อ๋อ อยู่ใกล้กัน
อืมไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่
ค่ะ
ส่วนการตั้งศาลพ่อปู่ศรีสุโธนั้นก็มีมานานหลายสิบปีแล้วชาวบ้านนักท่องเที่ยวเขารู้กันดีแล้วก็ยังมีผู้ที่มาขอโชคขอลาภด้วยนะครับยังไม่พอผมทิ้งท้ายให้
อืม คือ
ไปขอพรจากแม่ย่าตะเคียน
นี่ย่าตะเคียน
หลายคนบอก เจ้าแม่ตะเคียนใช่ไหมล่ะก็ใช่แต่ที่นี่เขาเรียกว่าแม่ย่าตะเคียนไง
เออ
เออรุ่นใหญ่กว่า
ก็คือเหมือนให้ความเคารพอายุเยอะ ก็เลยเรียกว่าแม่ย่าตะเคียน
อืม
อ๋อ
เอางี้ละกันคนที่มีความเคารพศรัทธาเขาก็ว่ากันไปไม่ได้มาลบหลู่อะไรกันแต่อย่างนี้ไหว้แล้วสบายใจก็ลองไปกันดู
ค่ะ